อืมอืม ชักแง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 ก ดูฮะ ไอ้แหยงครับ แหยงแล้วปรากฏ ไม่ ร้อยสองครับผมโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี นานาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งครับผมเข้าหมายคลอง ยังไม่ได้ไปหมายแม่น้ำครับมาส้มดูปลาชะโดครับปลาชะโดกับปลากาย ตรงนี้ผมมาเฝ้าหลายรอบแล้วครับยังไม่ได้สักทีปลากาย ได้แต่ชะโดครับ นู่น ขึ้นอยู่นู่น มันไม่ยอมมาใกล้เลย ผมเฝ้ามาหลายวันแล้วครับเนี่ย ปลากายมันชอบขึ้นตรงเนี้ยตัวใหญ่เบ้งเลย นู่นขึ้นนะ แน่เถอะ เถอะ ไก่ใหญ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้ยนู่นเขียวปัดเลย โอ้โหเฮ้ยเอาไงวะเนี่ยตรงนู้นขึ้นอยู่ตังเลย ตรงนู้นเขียวปัดเลย ตัวจำนับเลยตรงนู้น ตรงนู้นก็ชะโดตรงนี้ก็ปลากายเว้ยเอาไงวะ โอ้ยปลากาย โอ้ยทำไมไม่ตี โอ้ยพออยู่กับชะโดเลยนี่ว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะข้ามไป ไปครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปหามัน ไปไปไป มานะ มา ดูดิ เกิดแล้วจะเป็นไง อ่า คีประกายขึ้นฝั่งนี้ด้วยตัวเบลอเลย อืมอืม ชักแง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 ก ชักแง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 ก นี่นี่ นี่ ไปแล้วไปแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งชักแล้วอย่าพึ่ง นี่ ดิ้น โดนไหนไม่รู้ครับโดนหางว่าไม่รู้เนี่ยน่าจะโดนหาง นั่นไง ไข่ยกไปครับ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไปไม่ได้เดี๋ยว เอาละมา ดูกันครับผม แค่ไหน ขึ้นหลอกล่อจังเลย โอ้โหไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ น่าจะสักสามโลโอ้ย น้ำไส้บอกไม่ใหญ่ น้ำไส้บอกไม่ใหญ่ดู โอ้ เอ้า นี่ครับ หายแล้วครับผม ไม่สะหัวลอกไปกลางตัวนะครับเนี่ยช่วงนี้ หัว นี่ นั่งจ้องอยู่นานแล้วฝั่งโน้นน่ะ ลอยจัง น่าจะเกือบเกือบสี่โลครับ หรือจะสี่โลก็ไม่รู้ เอ้า ฮะ เกือบเกือบครับ น่าจะเกือบเกือบสี่โลอ่ะ น่าจะสามเจ็ดสามแปดอยู่ ไปครับผม นี่ หนึ่งแต้ม มาวันนี้เราก็ มาต่ออีก วันหนึ่งนะครับผม เมื่อวานนี้ได้ไปชะโดไปตัวหนึ่งเนาะ วันนี้ก็มาต่ออีกที่นึงครับผม มาต่อแม่น้ำกันครับ เดี๋ยว เข้าไปดูข้างในกันเลย ไปครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนู่นนะครับ พุ่มผมอยู่ข้างในนู่น ไปครับผม โดนเปล่า โดนครับโอ้โห นี่ไงปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ปลานิลครับ โอ้โห ร้อยสอง ร้อยสองก็ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูฮะ ไอ้แหยงครับ แหยงแล้วปรากฏ ไม่ ร้อยสองครับผมโอ้โห ได้แล้วครับ แต้มแรกมาแล้วสองแต้มด้วย นี่ฮะ ปลานิลครับผม ได้แล้วร้อยสองเลย ปลาอันนี้ปลาขยงครับเนี่ยขยงนี่ปลากดวะ ปลากดดิ อุ้ยเอ็ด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 มาแล้วครับได้แต้มหนึ่งแล้วครับ เราดูจะมีแต้มสองไหม อืม ไม่ออกอีกโอ้ โดนเปล่าวะ โดน ปลานิลนะครับ อ้าวหลุด โอ้ย หลุดเฉย เอ้าโดนตรงไหนวะ โอ้ยกว่าจะออกได้ ปลานิลหลุดไปครับ ยิงโดนไหนก็ไม่รู้ ไปไปครับย้ายที่ครับผม รอไม่ไหวแล้วเนี่ย มันมีตัวครับมันมันไม่ยอมขึ้นมันโฉบไปโฉบมาเนี่ย ไม่ยอมขึ้นเลย แต่ปลาทับทิมตัวหนึ่งอะแน่นอนเพราะเห็นแล้ว น่าจะตัวใหญ่ด้วย มันเฝ้ามาตั้งนานแล้วไงแล้วมันก็ไม่ขึ้นสักที แต่แต่โฉบไปโฉบมาอย่างเงี้ย ไม่ยอมขึ้นกินอาหารเลย มันอาศัยโฉบเอาครับ ฉลาดแล้วมันอาศัยโฉบเอาวับปั๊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 บ มันไม่ขึ้น กินเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวย้ายที่ก่อนครับผม วิ่งเลาะหาดูเดี๋ยวย้ายที่ครับเผื่อจะไปเจอตอตรงไหน เผื่อไปจ๊ะเอ๋ฝูงใหญ่เข้า ตรงนี้นั่งลุ้นไปลุ้นมาก็ไม่ได้สักทีครับ เสียดายครับได้แค่ตัวเดียวแล้วก็หลุดไปอีกตัวนึงเนาะไปครับผม ย้ายที่ครับ